สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมเด้อจ้า ตอนนี้สาวพิกุลพาพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูเด้อค่ะ สาวพิกุลเจอแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะคะป๊าดพี่น้องเมืองอันนี้ค่ะเมืองอันนี้ <laughs> ดอกใหญ่มากๆเลยจ้าเห็ดหูหนูนะจ้าเห็ดหูหนูพุ่นนะ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ ป๊าด โถโถโถ ดอกใหญ่อีหลีอีหลอ อึบอึบอึบ เดี๋ยวมาเก็บทางนี้ค่ะมาเก็บทางนี้ นี่นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ยงามงามงาม อึบ มึงค่ะ ดูค่ะดูค่ะ พุ่นนะ ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยอุ้ย พี่น้องจ๋ามาเมืองสาวพิกุลพ่อยังนี่ ใหญ่ๆเลยค่ะนี่ เห็ดหูหนูใหญ่คักใหญ่เนี่ย ว้าวคือหูช้างเลยจ้ะ ดอกใหญ่มากๆเลย นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ อกอีเป้นจะแตกพี่น้อง นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นปะจ๊ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่คืออะไรคุณน่ะพี่น้อง มาดูทางนี้มาดูทางนี้ นี่พี่น้องเอ้ยอกอีเป็นจะแตก <laughs> ว้าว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  พี่น้องจ๋าดูค่ะดูค่ะอุ้ยพุ่นน่ะ นั่นน่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ พี่น้องเห็นว่าจ้ะ ว้าวสาวพิกุลมาเจออะไรเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง โอ้ยอันนั้นเห็ดเข็มทองจ้ะนั่น เห็นว่าจ้ะเห็ดเข็มทอง สดสดทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องคะ สวยมากๆโอ้ย เกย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 ทูนหัวทูนกระหม่อมของบ่าว ทำไมยูงามขนาดนี้ สะออนบ่ค่ะพี่น้องคะ โอ้ว้าว อันนี้ก็ สิปล่อยเพิ่นไว้เนาะค่ะอีกจักอัน อาทิตย์มาเมืองเพิ่นก็สิใหญ่เนาะจ้ะเรารู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ โอ้ โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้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 ว้าว ความสุขของสาวพิกุลด้วยจ้านี่พี่น้อง มาโสออนเป็นหมูสาวพิกุลเนี่ยค่ะ อะไรจะสวยงามขนาดนี้สดคักสดแน่นะจ๊ะสดกว่านี้กับโบมี่อีกแล้วค่ะนี่ โอ้ย อยู่นี่มาหาหกปีบ่เคยมาเก็บได้จ้ะพี่น้องจ๋า เพราะเราไม่รู้ว่าเขากินได้เนาะจ้ะ โอ้ย อืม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  หลายคักหลายเนี่ยพี่น้อง น้องเมืองกิ่งนี่ อันนี้สาวพิกุลปีนขึ้นมาได้จ้าพุ่นน่ะเมืองปาด ออกคักออกแน่ออกอีก ดีอีหลอออกกระดอกกระเรียพุ่นพี่น้องเมืองทางพุ่นบ่รู้มองเห็นว่าเนาะจ้ามันก็จะออกมืดๆเพราะว่ามืดแล้วเนาะค่ะพุ่นน่ะ โอ้ยเดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะพี่น้องคะ มาเก็บกันเลยจ้า เก็บทางไหนก่อนดีล่ะพี่น้อง เอาแล้วเก็บมุมนี้ก่อนนี่อ่ะ โอ้ย ปีนขึ้นมาได้จ้านี่ อึบ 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 นี่ค่ะ ว้าว ว้าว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  พี่น้องจ้านี่เห็ดหูหนูทั้งหมดที่สาวพิกุลได้ค่ะดูจ้ะ มีแต่หูใหญ่ๆเมืองพี่น้อง <laughs> ดูหูนี่ค่ะใหญ่มากใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องแต่ว่าสาวพิกุลกะ โอ้โหเก็บฟินมากเนาะค่ะก็ไม่ได้ท้ายทุกการเก็บดอกจ้ะเพราะว่ามันมืดแล้วเนาะค่ะบ่ายสามกว่าสี่โมงก็มืดตื้อๆแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า โสออนค่ะโสออนเนี่ยโอ้ยมันแม่นเห็ดหูหนูบ่ค่ะมันคือใหญ่คักใหญ่แน่เถอะค่ะนี่แหละจ้าทั้งหมดที่สาวพิกุลได้เนาะค่ะเต็มจานแล้วตอนนี้กะ จะมาทำความสะอาดเนาะค่ะจังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ